วันนี้กูอัดคลิปดีกว่าไม่กูไม่ไลฟ์ละ
เอาสิ แล้วก็
เดินมา
อ่านี่ไงจอยเกม
แม็กแม็กพี่ดูดีมากเลยแม็ก
เขารวมเกมเนี่ยเจอแล้ว
ดำมืด
<laughs> พี่ดูดีมากเลย
เงียบเลย
พี่พี่พี่ดูดีมากเลยน้อง
ตัวมึงเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวมึงเหี้ยอะไรเนี่ย หน้าตูด
ไม่รู้จักเออเฮ้ยพวกมึงอัพไข่ไม่อะแย่งอะไรกูไป
ไม่มี
ตัวตัวตัวไหนวะอ๋อมันคือสลับอ้า มันคือสลามเวอร์ชั่นใน
โอ้ยเชี่ยเลยไอ้สัตว์
อ้าวสลามโอ้
ช่วยกันตีเพื่อนช่วยกันตี
ทีมหน้าทีมหน้าอุ้ยอะไรอะไร อ้าว
เก็บไปแล้วหนี กันเดิมเพื่อนเพื่อน
เอ่อแม็ก ฮัลโหลไหม นายเห็นตัวเฮียเลยวะกูตอนแรกกูนึกว่ากระต่ายแล้วกู
โดน ไม่ได้ของดีเลย อันนี้เป็นไทนี่
มันคือสลามไอ้เกมไม่ใช่กระต่าย
ตอนตอนแรกตอนแรกนึกว่ากระต่ายกูวิ่งเข้าไปหาอ๋อยิสลาม มีใครตาย
โลกระดับ โลกระดับโหดนะเนี่ย
แน่นอนไม่ต้องห่วงกูยังกูรอดอ่ะกูพรางตัวได้
เฮ้ยอ่ะเอาสักสักหน่อยไหมมึงอ่ะสักหน่อยไหมมึงอ่ะ
ฝากไว้อะเดี๋ยวก็ตายอะ กูจะกูจะตาย
สักหน่อยไหมมึงอ่ะ
เราเอ้ยจอยจอยจอยทีมสีแดงจอยทีมสีแดงจอยทีมสีแดง
ลามในแท้ โอเค
เจอตรงไหนนะ
กด เอส ซี มันจะมีรูปรูปที่มันคล้ายๆโล่อะ
พี่ลืม pro player ไปแล้วเหรอ
อ๋อนี่
ที่ pro player เขารอเลียสเลยนะเว้ย
อ๋อ โปใช้โปใช่ไหม นั่นไง
pro player เราเลียสเลยนะเว้ย
แต่ดูเรื่องไอ้แม็กนี่ไอ้สัตว์
ผมไม่ตายง่ายหรอกถ้าผมจะถ้าผมไม่วิ่งตายเอง
ไม่กูวิ่งแต่กูชนไอ้ตัวเนี้ย ผมวิ่งชนไอ้ตัวนั้น ทางนู้นไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ย
ก็เดินไปเรื่อยๆจะโอ้โห
มันเป็นเมืองแด
เจอสิ่ง อีเหี้ยคิมสัน
งอะไอ้สัตว์มึงจะไปสู้ทำไมอ่ะ
เก๋าเหรออุ้ย เจอต้นไม้ปีศาจไอ้เหี้ย
เก่าเหรออุ้ย
ถ้าก็เดินไปไม่ได้ละโอ้ยน่าหีว่ะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าพูดคำหยาบเยอะ
เก๋าเหรอ
<laughs> กูกูนี่แบบว่าอย่าไม่พูดเฮียอะไรแล้วเนี่ยเก่า
โอ้ย
เก่า
เก๋าอย่างเดียวเลยอ่ะหาเรื่องเก๋าอย่างเดียวเลย
เพราะมึงต้องเข้าใจกันนะ อ้าวอ้าว
ไอ้เหี้ยกูเจอสลามบินได้มันมากับไอ้ ไอ้อะไรนะ
มันมาพร้อมกับปืนลูกซอง
เออ ก็เหี้ยเลยไม่ใช่ละ
เออ เอ
สลามมากับปืนลูกซองกูตายตั้งแต่แรกแล้วไอ้เหี้ยมันมากับไอ้
อ
มันมากับลูกโป่ง
กระต่าย กระต่ายกระต่าย อ้า ขอโทษผมขอโทษผมขอโทษอ้าว
ไอ้ปีศาจ
เดี๋ยวนะเกมนี้มีเต่าด้วยเหรอ
คือเข้า
มีเต่าปีศาจอ่ะ
อ๋อ ไม่ไม่เต่าปกติอ่ะเห็นเต่าปกติเดินมาแล้วกูก็เอา
เต่า มีมีมี
แล้วกูก็ปาโพเดียมติดหัวมันเรียบร้อยแล้ว เกมนี้มีโพเดียมด้วยเหรอ
เออ อย่าเพิ่งรู้เลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงก็มาแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวทุ่มด้วยโพเดียมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทุ่มปืนเดี๋ยวทุ่มด้วยปืนลูกซองเลย อ่าสลามฉันเห็นนายแล้ว
เอาอะ
มันจะว่าตรงนี้ใช่ไหมที่กูไปที่กูโดนฆ่าแล้วกูจะขึ้นไงวะเนี่ย จบแล้วกู ตื้อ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  สลามในพวกนี้ รู้จักโพเดียมป่ะ
ตรงนู้นมีบลูสลัม ของไม่ค่อยพร้อมเลยดิ
เดี๋ยวนี้สลามมันรู้สึกแปลกๆวะนะมันมีทั้งขาเดินได้แล้วมันมีเอ่อ มันมีหู มันสลามอ่ะ
ผมมุดมาถึงตรงคิมสันแล้วน่ะ
ได้คาถามา
คาถาอะไร
มันคือคาถาไฟง่าย ได้มาแล้วก็ตายไอ้สัตว์หน้าตูด
อย่า อย่าตายเยอะนะ
อย่าให้อย่าลืมอย่าถ้าตายแล้วอย่าลืมไอ้นี่ด้วยนะขุดหลุมศพอ่ะ
ไปทันไรเหี้ยสามตัวไล่เวน
กูเมื่อกี้พี่ตายแล้วถ้าพี่หาหลุมศพตัวเองไม่เจอ
ก็ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวเราก็เจอเอง
เอาเราไม่มันต้องขุดด้วยเหรอกูไม่ได้ขุดเลยสลาม
ต้องขุดไม่ไม่งั้นมันจะ
อยากให้ผีเกิดปะล่ะ
เดี๋ยวมันจะผีผีมันจะเยอะมากเลยเว้ย
อ๋อ
มันมันจะเป็นยิ่งยิ่งกว่าเกมผีปกติมันจะแบบเกิดมาเยอะมาก
ไม่เป็นไรหรอกปล่อยมัน ปล่อยมันมัน มันอยู่มันอยู่ไกลเพื่อนปล่อยมัน มันอยู่ไกลจากเราปล่อยมัน
มันมันต้องห้ามหลุมศพห้ามเกินกี่อันนะ
เยอะอยู่แหละจำไม่ได้อ่ะ
ผมไม่ได้เล่นนานเนาะ
อืม
กูสามอันแล้วเนี่ยไอสัตว์อยู่ดีๆแม่ง
เดี๋ยวนะกระต่ายมันสลับกับสลาม What is that? What the fuck?
เออใช่ ก็เสียเลย
มันจะไม่ให้เรารังแกกระต่ายจะให้รังกระต่ายรังแกเราแทน
<laughs> ก็ตายแล้วเกียเนี่ย
อ้าวอ้าวหิวหิวอ้าว
โดนอะไรโดนกระต่ายแกงแดงเหรอ
กูโดนสัตว์กูโดนริโมรุเทเพส กูกำลังโดนริโมรุกิน
เออเฮียโดนโดนลิโมรุเด็กไอ้เฮียก็
ข้าเกลียดท่าน
เป็นกูโดนลิโมรุเด็ก
กูพยายามฆ่าสลามแต่กูฆ่าสลามไม่ได้อะ กูอนาถขนาดไหนคิดดูดิ
เอ๊ะเราเราจะ อ่ะฆ่าสลามตัว
ทำใจ
อ้าอ้า
เดียวยังไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
ใช่กูฆ่ายังไม่ได้เลยโดนคนอื่นล้านหมดเลย
ใช่เหรอวะไปร้านแล้วกูอยู่ในเหมือง
เออ เออ
ไม่เกี่ยวกูอยู่ในเหมืองกูอยู่คนเดียวแบบมีสุขสบายใจเฉิบอยู่ อย่ามายุ่งกับกู
อย่าสลามเหี้ยริโมรุมึงไปไกลกู เออกูจะได้มาหนึ่งชิ้น
Uh.
ตอนเริ่มต้นเราต้องหาแร่อะไรก่อนนะ
หาทุกแร่ที่จำเป็น
เออใช่
อ๋อที่ที่ขุดได้ใช่ไหม
ยกเว้น tin กับ copper ไม่ต้องเก็บมา
อ๋อขยะใช่ไหม
<laughs> น่าตุด ของแร่นั้นไม่ต้องขุดมาไอ้เนี่ย เป็นแร่ที่น่าตุดมาก
เกาเหรอ เป็นแค่สสลามสลามแท้ๆจะสู้กูมาดิมาดิมาดิ มาดิมึงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังสลามมันฆ่านะเว้ย
โง่ใบสัตว์ จอ
เดี๋ยวโดนริโมรุเทมเพสแดกนะ
คิมมา
เออระวังด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวริโมรุได้ล่างได้ย่างหญิงดุนมานะ
นี่สิ
ถ้าล่างไม่มีมานะ โอ้ว้าวดูสิฮะมันคือแตงโมนะฮะ
อุ๊บ
ใครใช้อะไรวาร์ปวะน่ะ
อุ๊บเลยกูอุ๊บเลย เออว่าอันนี้ให้ใส่เยอะดีใช่ พอมีไฟ
ตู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  ตูตูตู
อุ๊ เออ ไม่มีธนูว่ะ
Two thousand years later.
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องนี้ไม่รู้อย่ามาทยุ่งกับกู
ตัวเองเลย
ผมใช้ก่อน อุ้ย ชิบหาย
ระยะการขุดมันน้อยมากเลยเฮีย
เดี๋ยวนะมึงนะมึงนะไอ้สัตว์เดี๋ยวน
ไปตาย
ไม่ใช่กูแน่นอน
ะ อย่าให้กูได้จับกับปืนไอ้อย่าให้กูได้จับคันธนูอีกรอบหนึ่งนะถ้ากระสุนกูพอมึงไม่ได้เกิดแน่ ไอ้เปรตนี่
อ้าวโอ้ยเหี้ยไอ้เกิดอะไรขึ้นวะ
มามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เกาเหรอเกาเหรอ ฮ่า กูไม่อยู่โง่ให้มันกัดเราก็เองโง่
ฉันก็นั่งขุดดินต่อไป
ทำไม
อ้าว เพื่อนกูจะตายกูจะตายเพราะทราย มันใช้แกตเตอร์บัตเตอร์ยิงกู
ส้นเสีย
<laughs> น้ำมาอย่างแรงเลยแซน
I find myself
ถ้ากูเอาท็อตวางไว้ด้านล่างทรายมันจะเหมือนกับมันจะเหมือนกับ Minecraft แบบวะ
ไม่อะ โอ้ยนอน
ล่าทำแมงมุมอยู่เพื่อน สวยไม่สวย
อืม
ตะไคร้กูหายไปไหนน่ะโอ้ไปทำเหี้ยอะไรด้านล่าง
โดนโดนสลามตุยตุยจนตายแล้ว
ไปเล่นอะไรด้านล่างวะ
ไปเล่นจำจี้มาเขียบปอไปกระท้อนนางแว่นพายเรียวแอน
อะไร
ขึ้น
หน้าตูด
เป็นเป็นลุงตู้
ประหยัดมา
เมื่อกี้เห็นแก๊ง
มีปะวะ
แก๊งริโมรุป่ะอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เห็น
แก๊งซอมบี้เต็มข้างบนเลยมัน
ผมวาร์ปลงมาเลย
แก๊งซอมบี้
ผมไม่ได้มองตรงอื่นเลย
เมื่อพี่ลงไปพี่จะเจ็บไหม
เจ็บ
กูโยนระเบิดลงไปแทนแล้วกันนะ
จะอยู่มาทำส้นตีนอะไรเนี่ย ลงมา
<laughs>
ลงลงมาแล้วกด S ไม่ก็ W ค้างไว้แค่นั้นพี่
แค่นั้นนะ
แม่งเต็มเลย
ผมทำเจอไปละ
อ๋อ
หน้าตูด
thank you
เต็มเลยเฮียกูไม่ลงก็ได้วะ
ไปพี่พี่ขุดลงไปด้านล่างเลย ผมน่าจะต้องขุดตรงนี้แป๊บหนึ่งอะ
ไม่ลงก็ได้เฮียกูอยู่ข้างบนนี่ก่อนก็ได้อะ
ไม่ต้องห่วงพี่จะลงหน้าไวมากสุด
ใช่
น้องมาใจพี่เลยว่าพี่จะตายก่อนน้อง
<laughs> อย่าทิ้งผมไว้คนเดียวดิ
<laughs>
กูได้หัวพัมกินมาจากไหนไม่รู้อะ
ลาก่อน
มันจะเป็นอ c เซสซอรี่ไหมก็เป็นของครับของแม่แร่ขยะ มันไม่ใช่บล็อกขยะมั้ง
เราดูกันว่าสองคนนี้ใครจะลงลาวากว่ากัน
ไม่ไม่ไม่มัน มันเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ
ถ้าสัตว์เลี้ยงก็ใช้สิ ของประดับตกแต่งน่ารักน่ารักนั่นแหละ
ใช่อยู่ เออ
ของของประดับคาวาอี้ใช่ไหม
แต่ แต่มึงช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยแม่งมันมาอยู่หน้าบ้านเลยเนี่ย
อือฮึ
ถ้าจะตายแปลว่าพี่ต้องตายกลับไปเลยพี่มีพี่ไม่มีน้ำยาวาร์ปเลย ตัวอะไรอ่ะได้ยินป่ะ
ได้ยินสิ ไปเถอะ
เออ ทิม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 มันไปก่อนทิมมันไปก่อน
รอรอทิมรอทิมรอทิม
โอ้ย
แรงชิบหายเลย
ไหลเหี้ยเลย กดคลิกรัวๆกดคลิกรัวโอ๊ย
ทิม ไอ้เนี่ยทิมเข้าทีละหนึ่งทีละสองหน้าตูดมาก
ใช้ที่ขุดใช้ที่ขุดใช้ที่ขุด
เออรู้แล้วแต่ว่าทิมมันเร็ว
โอ้ย
damage มันจะไอ้นี่กว่า
กว่าไงมันรัวกว่าด้วย มันเอาไว้สู้กับตัวบินได้อ่ะมันเร็วกว่า
พี่พี่กำลังจะตาย
ทำใจซะพี่ เอานี่ไปกินกิน
ลาก่อน อย่าอย่าพึ่งดิพี่พี่จะกดพี่กดไม่ได้เว้ยจะกดเอสตีแต่กดไม่ทัน
ตายซะ ตายซะ
เองก็เหมือนกันนั่นแหละระวังด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวผมก็ตามพี่ไปแล้ว อย่าลืมเก็บเห็ดไปด้วยนะ
มาริโอ
อืมจะเป็นมาริโอไรสักหน้าตูด
ถ้ายังไม่อยากตายก็เก็บใส่ไว้ในตัวซะ
เออมันจะได้เอาไว้ดูเลือดได้
มันจะพี่จะได้หิวเลือดได้ตอนที่ไม่มียา
แตกแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่แตกกันง่ายจังเลยนะ
ไม่ตกจากที่สูง
ผมยังไม่เคยตายเลยนะ
ไม่เหยียดไอ้เหี้ยกูบอกมึงทำไม ดำเมี่ยวขนาดนั้นวะไอ้เหี้ย
กูกูไปตากแดดมาเนี่ยดูดิแดดมันเผาผิวกูเนี่ยดูดิ
มันก็เผาเกินไป
แล้วกูก็เข้าไปเข้าไปคนเข้าไปช่วยคนในในที่ที่อะไรที่ไฟไหม้ด้วยกูเลยดำเมื่อม
เงียบ
อืม
ขนาดนี้
อร่อย
กูกลายเป็นถ่านแล้วเว้ย กูก็ได้กลายเป็นถ่านเรียบร้อยแล้ว
ว่ากูไปเอาเกาะดีๆเลย
ฮะ อ๋อ ถ้าท้องฟ้าสีแดงนี่คือเขตอะไรนะ
คิมสัน
อ๋อ
แล้วพวกมึงไม่เอาเกาะกันเลยเหรอวะ
ตาบางโดนตุยตูด
ไม่มีเกาะกันเลยเหรอวะ
ถ้าพี่เข้าคิมสามพี่จะโดนชีนี้คาคีอินไป
โดนสิ ผมยังไม่ผมยังไม่กล้าเข้าเลย
รัวๆเลยเราเพื่อน อย่าพูดเลย
ไม่ใช่หรอกขี้เกียจเดินไปมันเสียตังค์ฟรี
โอ้ยดอกไม้เหี้ย
อ้าวมือชันอยู่นี่เหรอ มือชันเกิดตอนไหนโอ๊ย
ไม่พี่ได้พี่อ้า
มือชันไม่ทำเหี้ยอะไรแล้ว
สวยพี่สวย สวยพี่สวย
เออพี่ขอพูดตรงๆนะมันจะมีดอกไม้นรกอยู่หนึ่งหนึ่งดอกเนาะ
อ๋อนั่นแหละที่ผมไม่เดินไปเพราะอย่างนั้นแหละพี่
เออดอกไม้แหละไอ้เหี้ยดอกเดียวนอนไอ้สัตว์
มันลงไปหาแล้ว
ไอ้เหี้ยมือชันกู ห้ามหา อย่ามาแตะ เอ็น พี ซี กู แต่ฆ่ากูได้แต่ฆ่าห้ามยุ่งกับ เอ็น พี ซี กูห้าไอ้ควายแค่นี้ก็สู้กูไม่ได้ละ
มันจุกมันจุกมันจุก
เฮ้ย เชี่ยนี่ เชี่ยนี่
มันจุก
โอ้โห
ไอ้นกไอ้เหี้ยนกเวน
แป๊บนึง
ตายหมดทั้งตี้เลย
เอ้ ย เอ้ยอย่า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 
กากของก็กากแบบนี้อ่ะ
มึงหยุดความคิดชั่วๆของมึงเดี๋ยวนี้เลยเออไปลงไปเลยมึงอ่ะไป
ถ้าเราทายอีกแล้วได้ธนูหนึ่งดอก
นั่นของผม
เออเออเออเกือบตาย
อุ้ย
กูรอดได้อย่างไร ประวัติศาสตร์ทุกคนต้องจารึกไว้
ว่า
ว่ากูไม่ตายเพราะโดนอีกาจิกหัว
เพราะกูจะตายใน เด็กแต่ไม่ช้าใช่ไหมเพื่อนเหี้ยมึงเด็ก
Yes
เหี้ยเด็กยาเหี้ยโดบยาไอ้แบบ แล้วเป็นคนแบบนี้เหรอ
ไม่คน ไม่ไม่พวกเราคือคนชอบเล่นยา
ต้องเล่นอยู่นะไอ้
ยาในเกมนะไม่ใช่ยาในชีวิตจริง
เลือดดูเลือด
กูเจอดอกไม้นรกว่ะ
เก็บไว้สิ
ไม่ damage ไม่โคตรแรงเลย
ไม่มันเป็นตัว มันเป็น monster จะเก็บยังไงวะน่ะ เก็บ monster เหรอแม็ก
อ๋อ ก็บอกดอกไม้นรกผมก็หมายถึงไอ้ ม่วนกันนะไง บอกนอดอกไม้นรกใครคนที่เล่น Terraria เขาจะหมายความกันอย่างนั้นอย่ามาพี่
มันคือดอกไม้เปรตเว้ย
เก๋าเหรอ อ๋อ เก๋าเหรอ
ถ้ามึงถ้ามึงเจอมันจะรู้เลยมันเป็นไงเว้ย
กระต่ายน้อยน่ารักกลับแล้ว
กับกับโดน ถ้าไม่ใส่ชุดเกราะโดนสองสามทีแตกอะ
ผมก็ไม่ใส่ไม่มีไม่ไม่มีเฮียอะไรติดตัวคุณเลยตอนนั้น
damage ไม่โคตรแรง เฮ้ยตอน
นอกจากหัวตัวกับหัวใจ
โอเค
พวกกับหัวโคย
ฮะ ตรงที่ผมมึงสบายใจ
อันนี้มึงตัดออกด้วยไอ้เนี่ย
<laughs> แบบนี้แบบนี้เอาที่มึงสบายใจ
โอ้ยเกือบตายแล้วกู กูเล่นมาสามปีนี่ไม่เคยเสียเปล่าเลยวะ
อืม อย่าให้ตาย
กู
กูเล่นมาสามปีนี่ไม่เคยเสียเปล่าเลยวะ
นั่นไง
<laughs> โอ้ย
นั่นไงไอ้เหี้ยไหนบอกมีพิเศษ
ไอ้เฮียนี่มัน
พูดอะไรกับกูวะปลาไหลไอ้สัตว์ มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูฮะ
เอ้ย
มันรักพี่
กูเกือบตาย
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูไอ้สัตว์ปลาไหล
ปานินโอ้ยโอ้ย
อุ้ย double หนอน
กูไม่บอกแล้วทำไมก่อน มันคือความจริงที่แม่งหนอนเยอะไอ้สัตว์
ผมดูพี่แบพี่แบทโดนโดนหนอนข่มขืน
พูดได้แบบ พูดเอาสติดเลทเลยอ่ะตอนควบคุม
แกไม่รู้ว่าฉันเป็นใครนะฉันคือ
แบทคุงสามเก้า
มึงมึงมึงลองดูไอ้เหี้ยตอนที่มึงกูลงมาเว้ยไอ้สัตว์
ฉันคือไอ้ดำเดอะซีรีส์เลยนะ
มึงมึงมึงต้องดูตอนที่กูลงมาเว้ยไอ้เหี้ยคอมโบกูตอนกูกูลงมาไอ้เหี้ย แล้วกูก็กด E ไม่ทันกูก็ตกตายอืมแบบ
ไงพี่ double หนอน
ไอ้แร่สีม่วงนั้นมันทำอะไรได้
นั่นแหละคือ
ทำฮุก
อ๋อ
แต่มันมีไม่มากพอ
มันไม่มากพอเข้าใจไหม มันไม่เพียงพอเพื่อน
แรกก็ไม่มีเยอะพอ
ต้องมากกว่านี้ ต้องมากกว่านี้
พี่พี่จะมาลงเกียร์ทับผมทำไมล่ะเนี่ย
มันต้องมาก ไอ้แม็กไปทางเดียวกับไอ้นาไอ้แม็กเหรอ
อ่า
โอเคครับ ครับ รู้แล้วทำไมมันมากดีครับไอ้เนี่ย
อืม อืม อืมกูเห็นละแต่กูไม่ลงไปหรอก
อ้าวเฮ้ย
จำได้ หาเพื่อ
ไอ้สัตว์
ทั้งสองคนเลย กูเสียไปหนึ่งโกยี่สิบห้าซิเวอร์ แล้วใครไม่ขุดหลุมศพวะ
แม็กมาแล้ว อ่ะ
มีปีมาด้วย
ปี
มีหัวปีมาด้วย
ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆ
อ้าวเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวเร็วเร็ว
ตามนั้น ครับ
ไอ้เหี้ยกูจะเก็บตังค์อ่ะกูไม่ได้เก็บเลย
โอ้ยโอ้ย ไปจากกัน
แล้วแม่เจ้าถิ่นแม่งมารอต้อนรับกูเลยเฮีย
ไปจากกันไอ้เหี้ยเราไปจำจุดเกิดเลย มันจำจุดเกิด
โอ้ยมึงเลิกไอ้เฮียถ้าชนกูตกไปโดนนั้นมึงชนกูโดนลาวาไอ้สัตว์ เชี่ยเนี่ย ไอ้เหี้ยหน้าหี
คุณหลุมศพ
คุยไอ้หน้ารู
กูเป็นโปรเจกต์ตึงมาหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเร็วอย่าเร็วอ้าวอ้าว
ไอ้ เปล่าคิวกู ไอ้หน้าหี
โปรตึงตึง ไงล่ะโปรตึงตึงไง
โปรเจกต์ตึงอย่าไปคุยกับลาบมะม่วงแล้ว
รอ รอเช้าก็เถอะไอ้เหี้ยโปรตึงตึงค่อยเก็บไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผีมันจะเกิดไง
หน้ามึงเหมือนผีอะมัน จงภูมิใจซะ
ไม่ไม่ ไม่น่ากูไม่เหมือนผีอะหน้ากูหลอกกว่าผี
โอ้โห พูดได้
ก็ขนาดมึงยังพูดได้เลยตัวเองรอ กับกูไม่พูดไม่ได้อะ
ไม่เคยพูด เคยพูดไม่เคยพูด
โตเหรอ
เราเราจะดูที่การกระทำ ไม่ใช่ใบหน้านะ
การกระทำของมึงอะ
เกียร์ตายกูอ่ะ
มึงฟังกูนะรัส
ดีเหี้ยมึงอย่าโยนกล้วยให้เพื่อนดิโอ้
มันคือความเป็นจริง
เพื่อน เพื่อนมึงคนดีจะตายครับ
ดีไหมอ่ะเงิน
เชื่อ
โอ้บ้วยให้เพื่อนเฉยเลยเนี่ยโอ้แบบนี้ คนแบบนี้
เนี่ยคนมัดดีดีมันเดินมาห่างเฮ้ยนะไอ้ยังไม่รู้ ยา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 
คือ ไม่ควรอยู่ในสังคมคนแบบ
โอ้ยนอนอ คนบ้านเฮา
ให้ลูกให้หลานให้มันให้มี
ให้ดูหนีมีแหงดูแรงมีเนื้อกันพี่น้อง
สวยดีสวย
พี่สนใจมากเลยพี่อยากได้ดาพัมกินมากเลยน้อง
แต่พัมกินต้องตีจากไอ้
แต่มัน เออมูหลอด
ไอ้นั่นอะ
หมู
มันไม่ใช่มู
อย่าง
หมูหลอกไอ้เหี้ย
หลอดมันอีกตัว
ไอ้ตัวนั่นใช่ไหม
ต้องตีจากอีเวนต์
ตัวจัดตีจัดแจ็คใช่ไหม
ไอ
ใช่ตีจากแจ็ค
เออไอตัวปั๊มกวินอ่ะเออ
ต้องเข้า hard mode ก่อนอะ
งานเหรอนี่แล้วพี่กำลังจะตายเรานี่ช่วยพี่ด้วยดิน้องน้อง
ขอปฏิเสธ
บ๊ายบายเพื่อน
โด
see you
กดใช้ฮุกนี่ใช้อะไรนะกดอะไรนะ
กด E
E E E
โอ้อี อี
อีอยู่
อี
ไม่
อี
ว้ายกูได้ของใหม่ของเล่นใหม่กูแล้วเว้ยโง่
อ้าว
บ๊ายบายเพื่อนท้องกันด้วยไอ้สัตว์
แล้วมันก็ไก่ดันไก่กันด้วยนะยันเค
ไม่มีไม่มีสาระเลยสัตว์เอ้ย
เพื่อนกูตาย
กูปิดคลิปก่อนแล้วนะคลิปมันยาวแล้วเนี่ย
แล้วก็อ่านใหม่
ไม่ปิดไม่ปิดใครบอกให้มึงปิด
นี่ของกูกูคือเจ้าของคลิป เสือก